กาดำ
กำตา
กาขาว
ก้าวขา
กากับหมู
กู้กับหมา
กากินของหมู
กู้กินหัวหมา
กากินขี้หมู
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรกูอะไร
กูกินขี้หมาอะไรอะอะไรอะ น้ำขึ้น
คนของหนี
น้ำลด
คนของกลับ
กิ้งก่า
คามินเลียน
ขี่ช้าง
นั่งชมวิว
อยู่บ้านท่าน
ทำไมล่ะบ้านตัวเองก็มี อันนี้ข้าวกล้อง ข้าวสวย อันนี้ ผ้าปลาลอมอนปลาแซลมอน
เซด้วยสัต
อันนี้เป็ดเดินเป็ดย่าง อันนี้ พี่ไม่ชอบขาหมูแต่พี่อยากจับขาหมู นั่นกาแฟหรือแกฟ้า เตะเสยคานเตะช้อนคาน น้ำจิ้มน้ำ พอแล้วพอ
พี่ป๋องโทรมาพี่ป๋องโทรมา
พอ
พี่ป๋อง
พอเลย